รถพี่ๆท่านใดนะครับที่มีอาการขี่ไปแล้วล็อกแรกนะครับลูกยางหนวดกุ้งก็เป็นอีกชิ้นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้รถล็อกแรกไปมาได้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนลูกยางหนวดกุ้ง ของ โตโยต้า ไมตี้เอ็กซ์ กันนะครับ จะมีขั้นตอนและวิธียังไงนะครับ มาติดตามรับชมกันครับ เราจะต้องคลายน็อตเบอร์ยี่สิบเจ็ดของหนวดกุ้งก่อนนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ยางหนวดกุ้งเสื่อมสภาพนะครับ เมื่อเอาตัวเก่านะครับมาเทียบกับตัวใหม่นะครับ แตกต่างกันเลยนะครับ เมื่อถอดครบทั้งสองฝั่งแล้วนะครับต่อไปเราจะทำการ ยกรถขึ้นนะครับ เพื่อจะถอดน็อตเบอร์สิบเจ็ด สองตัวที่อยู่ข้างในนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะต้องถอด น็อตเบอร์สิบเจ็ด สองตัวนี้นะครับ เพื่อจะทำการเอาแขนหนวดกุ้งตัวนี้ออกมานะครับเพื่อจะเปลี่ยนยางนะครับ นี่นะครับ แล้วแขนหนวดกุ้ง ก็จะหลุดนะครับ นี่นะครับ หลุดออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ลูกยางอันเดิมนะครับ กับลูกยางอันใหม่นะครับ มีขนาดต่างกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนกันครับ นี่นะครับ ลูกยางหนวดกุ้งตัวใหม่นะครับ ชุดหนึ่งหนึ่งร้อยบาทนะครับตัวนี้นะครับ เราก็ใส่แผ่นเหล็กรองนี้ลงไปก่อนครับ เราใส่บูทเหล็กครับ ตอนที่สองนะครับ นะครับเราก็จะใส่ยางตัวนี้ลงไปนะครับ ยางจะมีขนาดเล็กข้างหนึ่งใหญ่ข้างหนึ่งนะครับ เป็นลักษณะคางหมูนะครับ เราจะต้องเอาด้านใหญ่นะครับที่ใหญ่กว่าใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวเข้าไปนะครับแน่นนิดนึงครับ นี่นะครับได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ จับใส่เข้าไปที่เดิมนะครับ โดยการเราใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ เราก็จะไปยึดน็อต เบอร์สิบเจ็ดสองตัวซึ่งอยู่ตรงนู้นนะครับ การยึดน็อตนะครับ จากนั้นเราจะมาใส่ยางหนวดกุ้งตัวนอกนะครับ เอาด้านที่ใหญ่กว่านะเอาไว้ข้างนอกอย่างนี้นะครับ เอาด้านเล็กเข้าไปข้างในครับ แหวนนะครับ ใส่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ถอดเหมือนกันนะครับ พอถอดน็อตครบแล้วนะครับ ก็จะดึงออกแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับเราก็จะเปลี่ยนยางหนวดกุ้งกันนะครับ นี่นะครับเราก็จะเปลี่ยน ลูกยางหนวดกุ้งตัวใหม่เข้าไปนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับการทำงานนะครับ มีแหวนประกบทางท้ายและข้างหน้าแบบนี้นะครับ นี่ครับ ใส่ถูกทางก็คือ ด้านเล็กจะอยู่ข้างในนะครับ ชนกันแบบนี้ ใหญ่จะอยู่ ข้างนอกนะครับ นะครับ ใส่แหวนไปก่อนนะครับแหวนใหญ่นะครับ เราใส่ลูกยางไปนะครับข้างในจะมีบูทเหล็กนะครับ นี่นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ทำการ ใส่ที่ตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะไปใส่น็อตตัวข้างในนะครับ ซึ่งอยู่ข้างในนี้นะครับ เอาด้านที่เล็กกว่านะครับ เข้าไปข้างในนะครับ ใส่แหวนใหญ่ครับ ใส่แหวนสปริง เอาน็อตนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ขั้นตอนการเปลี่ยนลูกยางหนวดกุ้ง โตโยต้า ไมตี้เอ็กซ์ นะครับ รถพี่ๆท่านใดนะครับ ที่มีอาการขี่ไปแล้วล็อกแรกนะครับ ลูกยางหนวดกุ้งก็เป็นอีกชิ้นส่วนหนึ่งนะครับ ที่ทำให้รถ ล็อกแรกไปมาได้นะครับ ยังไงนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ